สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับกระบวนท่าหมากเด็ดท่าหนึ่งนะครับ ที่เราเนี่ยใช้บ่อยๆ หมากเด็ดท่านั้นเนี่ยเรียกว่าท่าทแยงนะครับ ท่าทแยงเนี่ย มีวัตถุประสงค์ในการใช้เนี่ยหลากหลาย ครูจิ้นจะแบ่งย่อยๆนะครับ เพื่อให้จำง่ายๆนะครับ อย่างรูปแรกนะครับ ลองดูนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นดำนะครับ เราจะทำยังไงครับดำเนี่ยจะเดินก่อนทุกข้อนะครับ อย่างรูปตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่าเนี่ยดำโดนแบ่งเป็น2กลุ่มใหญ่ๆ โดยที่ กลุ่ม วงกลมตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือ1กลุ่มนะครับ กับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มสามเหลี่ยม ทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยอยู่ค่อนข้างที่จะห่าง เราต้องหาหมากที่จะเชื่อมกันให้ได้ ถ้าเชื่อมกันได้ชุดนี้ก็จะรอดทั้งหมดนะครับ แต่ถ้าตายครึ่งใดครึ่งหนึ่งเนี่ย แต้มมันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองหาหมากที่จะเชื่อมกันดูครับ ลองมาดูนะครับว่าเราจะเดินตรงไหนได้บ้างนะครับ แล้วก็หมากที่เราผิดบ่อยๆ นั่นก็คือโดยปกติเนี่ย ถ้าเราไม่รู้จักหมากเด็ดท่านี้ใช่ไหมครับ เราก็มักที่จะเดิน กระโดดแบบนี้ครับ เราคิดว่าเอ๊ะอย่างเงี้ยเราน่าจะเชื่อมกันได้ละ เพราะว่าถ้าเกิดในกรณีที่ขาวได้เดินก่อนเนี่ย ขาวเดิน แทงเข้ามาดำก็รับ แทงเข้ามาก็รับ อย่างนี้ก็เชื่อมกันได้แล้วนี่ เพราะว่าตรงนี้คือปากเสือนะครับ ลงมาไม่ได้ ลงมาโดนกิน แต่ว่าในความเป็นจริงตรงนี้เราเดินตามมาไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเราเดินตามมาเนี่ย เขาจะใช้วิธีการตัดหมากโดยการ ใช้ท่า หนีบนะครับ โดยการเดินที่2ก่อนแล้วก็หนีบที่4 เมื่อ ดำเชื่อม ขาวก็เชื่อมด้วยครับ ทำให้กลุ่มทางด้านขวาตรงนี้ครับ มีแค่ห้องเดียวแล้วก็ไม่รอดโดนจับกินทั้งหมดนะครับ ส่วนทางด้านซ้ายเนี่ย มี2ห้องแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะเล็กนะครับ ลองมาดูรูปแบบที่2นะครับ ที่คนมักจะเดินผิดกันบ่อยๆ นั่นก็คือ เอ๊ะ เมื่อกี้เราเดินตามมาเนี่ยเราเชื่อมไม่ได้ใช่ไหมครับ โดนตัดขาด 100% ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ขอเดินตรงนี้ได้ไหม เดินตรงนี้จะเกิดโค้นะครับ ขาวได้กินโค้ก่อน แล้วก็ดำก็ต้องไปหาข้อต่อรองใช่ไหมครับ อย่างนี้ ดีกว่ารูปเมื่อกี้ไหม ก็คือยังมีโอกาสดีกว่ารูปเมื่อกี้นะครับ เพราะว่ามันคือ 50-50 ที่ดำจะสามารถชนะได้ แต่จริงๆแล้วรูปนี้เนี่ยเป็นการเดินที่ผิดนะครับ เหตุผลเพราะว่าจริงๆแล้วดำเนี่ยสามารถรอดได้ 100% นะครับ ลองมาดูกันนะครับว่ารูปนี้เขาเดินกันยังไง รูปนี้หมากเด็ดตรงนี้เขาเรียกว่าการเดินหมากทแยงนะครับ หรือว่า บางคนอาจจะเรียกเป็นมังกี้จัมก็ได้นะครับ หรือว่ากระบวนท่าลิงกระโดดที่ หลายๆคนมักจะเล่นกันช่วงประมาณปิดเกมนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าตรงนี้เนี่ยหมากมันเป็นหมากทแยงด้วยใช่ไหมครับครูจิ้นก็เลยเอามารวมด้วยนะครับ รูปตรงนี้พอเราเดินเป็นมังกี้จัมหรือการเดินแบบ ตาม้าใหญ่นะครับ สังเกตดูเนี่ยมันจะเดินคล้ายๆรูปตัว L แล้วก็ห่าง2นะครับ รูปตัว L ก็คือเริ่มต้นจากจุดอย่างนี้นะครับ จุดนี้แล้วก็เป็นคล้ายๆรูปตัว L แล้วก็ แต่ว่ามันเป็นตัว L ใหญ่นะครับ เขาเลยเรียกว่าเป็นตาม้าใหญ่ ตรงนี้เชื่อมได้ 100% นะครับ ลองมาดูกันว่าเขาจะตัดได้หรือเปล่า ถ้าเขาเดินที่นี่ดำก็ รับนะครับที่3แล้วก็ตรง E1 เนี่ยเป็นปากเสือขาวลงไม่ได้นะครับ ถ้าขาวลงมาดำก็จับกินครับ อาตาลิก็เชื่อมครับ ไม่มีอะไรนะครับ เพราะว่าตรงนี้เชื่อมกันได้หมดแล้วทั้ง2กลุ่มครับ เรามาดูตัวอย่างต่อไปนะครับ ก็ยังอยู่เรื่องของการเชื่อมหมากอยู่เหมือนเดิมนะครับ ลองมาดูนะครับ รูปนี้เนี่ย ดำจะเชื่อมหมากกันยังไง ก่อนอื่นนะครับ กลุ่มที่เป็นเป้าหมายที่จะโดนจับกิน แน่ๆ ของดำก็คือ5 เม็ดตรงนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าในกรณีที่ขาวเนี่ยกินดำ5เม็ดตรงนี้ไปขาวก็จะเชื่อมกัน2กลุ่มเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยดำก็อยากที่จะเดิน5เม็ดสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ เชื่อมกับหมากวงกลมตรงนี้ แต่ว่าจะมีวิธีการเชื่อมยังไงล่ะครับ เราลองมาดูนะครับว่าถ้าเราเดินแบบธรรมดาเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น เช่น สมมติว่าเราเดิน ที่ G2 ตรงนี้นะครับ เดินมาเราก็จะเชื่อมตรงๆ แต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าหมากมันคนละกลุ่มกัน 5 เม็ดสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ มีอยู่แค่2ลมหายใจ แล้วก็3เม็ดตรงนี้นะครับ มีอยู่3ลมหายใจ เพราะฉะนั้นลมหายใจเราต้องนับแยกนะครับ พอเรานับแยกเสร็จปุ๊บเนี่ย ขาวก็จะอาตาลิครับ อาตาลิทำให้ดำ5เม็ดมีอยู่แค่ลมหายใจเดียว พอดำเชื่อมเสร็จขาวก็อาตาลิกิน อย่างนี้ก็ตายทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเดินที่ดำ1เนี่ยไม่ได้ช่วยในการเชื่อม แต่ว่าเราสามารถใช้หมากเด็ดนะครับ หมากทแยงตรงนี้เนี่ยช่วยในการเชื่อมได้ โดยการเดินทแยงออกจากกลุ่มตรงนี้นะครับ เดินมาตรงที่ H1 ครับ พอเดินตรง H1 ตรงนี้นะครับทำให้ มีจุดที่ขาวสามารถเล่นได้เนี่ย2จุดเท่านั้น นั่นก็คือที่ A กับที่ B มาดูกันทีละจุดนะครับ ถ้าเกิดขาวเนี่ยอัตลิที่ A ล่ะทำยังไง ดำก็จะเดิน ที่ G1 ตรงนี้นะครับ ปิดลมหายใจ ตรงนี้ไม่ต้องกลัวโดนกินนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดขาวกินจริงๆเนี่ยดำก็กินคืนได้ทันที รูปนี้ไม่ใช่โค้กครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อกินไปแล้วเนี่ยลมหายใจก็เพิ่ม แล้วก็หมากก็เชื่อมกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อให้ขาวอัตลิดำก็เชื่อมได้นะครับ พอเชื่อมเสร็จเนี่ยกลุ่มข้างนอกของขาวตรงนี้ก็ยังไม่รอดนะครับ แล้วดำก็รอดเรียบร้อยแล้วนะ ไปเชื่อมกับเพื่อนเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เมื่อกี้มีอยู่2จุดใช่ไหมครับ พอเดินที่นี่ปุ๊บเนี่ย เมื่อกี้เราพิสูจน์กลุ่ม A แล้ว เรามาพิสูจน์กลุ่ม B ดูนะครับ ถ้าเกิดว่าในกรณีที่ขาวเดินที่ B ดำจะทำยังไงครับ ดำก็แค่เชื่อมครับ พอดำเชื่อมเสร็จแล้วเนี่ย ตรง G1 ตรงนี้คือปากเสือนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยขาวลงไม่ได้ ถ้าขาวลงมาดำก็กินเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเดินที่ G2 ตรงนี้ก็เชื่อม ก็สรุปง่ายๆนะครับว่า ดำเนี่ยสามารถเชื่อมกันได้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทำให้ขาวด้านนอกเนี่ย โดนตัดขาด ออกจากกันนะครับ แล้วก็ทำให้ชุดยังไม่รอดนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ หมากทแยงวัตถุประสงค์แรกนะครับ ที่คุณจิ้นเอามาฝากวันนี้ก็คือ การ เดินหมากเชื่อมกันนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยไปดูคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ